เบื่อกันไหมครับ เวลานั่งดูคอนเทนต์ต่างๆ อย่างฟัง The Ghost หรือว่าฟังเพลงกำลังฟินๆ ก็ดันมาเจอโฆษณาที่เข้ามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ ผมขอแนะนำนี่เลยครับ YouTube Premium ในราคา หกสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติราคา สองร้อยเก้า บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ด้วย คุณภาพเสียงที่ดีกว่า สามารถปิดจอขณะเล่นได้อีกด้วย สามารถใช้เมลตัวเองได้ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา แอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานสำหรับคนที่มีอยู่แล้วหรือว่าใช้งานกับที่อื่นอยู่ก็สามารถย้ายมาใช้งานกับพวกเราได้ครับ
สำหรับ
สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทไปเลยฟรีๆ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ใน ไลน์ ที่อยู่บนหน้าจอนี้ และพิเศษสำหรับคนที่มาเจอจากช่อง แมนยู อัปเดต ก็ลุ้นรับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือนครับ และสำหรับผู้ชมที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ รับประกันมาจากช่อง แมนยู อัปเดต ว่าได้ชัวร์ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน วันนี้เช้าครับเรามาเปิดหัวกันที่เรื่องราวของมาริอุส คุนญ่ากันก่อนเหมือนเคยครับ หลังตอนนี้ครับทุกอย่างต้องบอกว่าเป็นไปในทิศทางบวกมากๆที่นักเตะจะย้ายมาร่วมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราจริงๆ ทั้งนี้ครับหลังเมื่อวานมีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการติดต่อพูดคุยกับมาริอุส คุนญ่าและก็เอเย่นของเขาตลอด สี่สิบแปด ชั่วโมง หลังเกมลีกที่พบกับวูฟแฮมตันต้นสังกัดของนักเตะแล้วนั้น ซึ่งทุกอย่างก็เข้าทางทัพผีแดงของเราเพราะว่านักเตะก็เปิดใจจะย้ายมาเล่นด้วยและต่อเนื่องกับเรื่องนี้ครับล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมากระแสจากหลายๆที่ก็ต่างออกมาย้ำความเป็นไปได้ที่มาเทอุส คุนญ่าจะย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราเพิ่มขึ้นไปอีกครับโดยทางเบนจาขอบสายข่าวด้านตลาดนักเตะคนดังครับได้ออกมายืนยันก่อนเลยว่ามาเทอุส คุนญ่ามั่นใจมากๆในแผนงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การทำทีมของรูเบนอาโมริมที่เสนอโปรเจกต์อันยอดเยี่ยมให้กับเขาได้ฟังและถึงแม้ตอนนี้เงื่อนไขต่างๆยังไม่ได้รับการตกลงกันแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าแมนยูไนเต็ดมีการพูดคุยกับเอเย่นของมาเทอุส คุนญ่าไว้เบื้องต้นแล้วข้อตกลงตอนนี้ถือว่าสามารถเดินไปสู่บทสรุปได้อย่างรวดเร็วและบางทีมันอาจจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าที่จะถึงนี้ด้วยครับทางด้าน Sky Sports อีกสื่อยักษ์ใหญ่ของอังกฤษนะครับได้ออกมารายงานอ้างแหล่งข่าวใกล้ชิดของมาเทอุส คุนญ่าว่า ตัวของมาเทอุส คุนญ่านั้นรักและก็ชื่นชมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอย่างมากครับและก็ต้องการจะย้ายเข้าร่วมโดยไม่ได้สนใจถึงอนาคตว่าจะได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือไม่หรือแม้แต่สโมสรตกต่ำอยู่ครึ่งล่างของตารางคะแนนก็ไม่ได้มีผลใดๆเขาเองอยากจะย้ายเข้าร่วมสโมสรเป็นทุนเดิมอยู่แล้วและก็อยากจะช่วยทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟื้นตัวกลับขึ้นมาอยู่บนจุดสูงสุดอีกครั้งให้ได้นั่นเองครับในขณะเดียวกันทางคริสวีเลอร์สายข่าวปีศาจแดงคนดังของ Daily Mail สื่ออังกฤษนะครับก็รายงานฟันฉับเลยว่าการย้ายทีมของมาเทอุส คุนญ่าสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นใกล้จะได้ข้อสรุปเต็มแก่แล้วครับดีลนี้แมนยูไนเต็ดไม่น่าพลาดได้ตัวแต่อย่างใดด้วยที่ข้อตกลงมูลค่า หกสิ สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ซึ่งเป็นค่าฉีกสัญญาของกองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ทัพผีแดงของเราครับหวังจะจ่ายค่าตัวของนักเตะให้กับวูฟแฮมตันเป็นงวดๆมากกว่าจะทุ่มจ่ายก้อนเดียวแล้วก็จบในส่วนเรื่องของค่าเหนื่อยนะครับก็มีการอ้างว่านักเตะซึ่งรับกับวูฟแฮมตันในปัจจุบันที่ เก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เมื่อย้ายมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะรับเพิ่มเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่สูงมากนักเมื่อเทียบกับคุณภาพของเขาที่ได้รับการพิสูจน์แล้วครับในเวทีพรีเมียร์ลีก มาต่อกันที่ดีลการตามล่าตัววิกตอร์ซิมเฮนกันบ้างครับที่ก็กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างหนักเช่นกันสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาเดี๋ยวเริ่มต้นที่รายงานของทางดาวิดแมคโดเนลนักข่าวของทางเดอะมิเรอร์สื่ออังกฤษนะครับที่ได้เปิดเผยก่อนเลยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมั่นใจอย่างมากครับว่าจะกดดันให้นาโปลีต้นสังกัดของนักเตะยอมปล่อยกองหน้ารายนี้ออกจากทีมในราคาที่ต่ำกว่าที่พวกเขาตั้งเอาไว้ในตอนแรกจำนวน เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรหรือว่าตกราว หกสิบห้า ล้านปอนด์อยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราเนี่ยครับกำลังพยายามกดดันให้นาโปลีให้ปล่อยวิกตอร์ซิมเฮนออกมาด้วยราคาประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์เนื่องจากอนาคตของโอซิมเฮนกับทางนาโปลีนั้นจบไปแล้วครับและตัวนักเตะก็เหลือสัญญาเข้าสู่ปีสุดท้ายแล้วด้วยก่อนที่จะเสียฟรีในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าอีกอย่างครับแมนยูไนเต็ดนะก็ทราบดีว่านาโปลีต้องการจะปล่อยโอซิมเฮนออกจากทีมให้ไวที่สุดด้วยและหากเป็นช่วงต้นตลาดเลยก็จะยิ่งเป็นเรื่องดีสำหรับพวกเขาเนื่องจากจะได้นำเงินให้กับอันโตนิโอคอนเต้ใช้เสริมทัพซื้อนักเตะเสริมทัพตั้งแต่เนิ่นๆช่วงต้นตลาดนั่นเองครับนอกจากนี้ครับทางดาวิดแมคโดเนลยังเผยเพิ่มเติมอีกว่ารูเบนอโมริมต้องการจะคว้าตัววิกตอร์ซิมเฮนมากกว่าจะเป็นเลียมดีแลบกองหน้าจากอิปสวิชทาวน์เพราะว่าเขาเนี่ยต้องการนักเตะที่มีประสบการณ์และก็อยู่ในช่วงพีคของการค้าแข้งเข้ามาผลิตสกอร์ให้กับทีมทันทีเพราะมีตัวอย่างก็คือราสมุสฮอยลุนและก็โจชัวเซิร์กซี่ที่ไม่สามารถทำได้ตามความคาดหวังของเขาเลยทำให้ผลการแข่งขันหลายๆเกมต้องเจอกับความผิดหวังเนื่องจากทีมยิงประตูคู่แข่งไม่ได้ทั้งที่หลายๆเกมเป็นฝ่ายบุกกดดันคู่แข่งได้ตลอดทั้งเกมก็ตามครับทางด้านสื่อแมนยูระดับ tier หนึ่งก็คือยูไนเต็ดมัปเพไทยนะครับที่ออกมาอ้างแหล่งข่าวชวนแฟนผีฝันหวานไปไกลเลยครับเมื่อมีการเปิดเผยครับว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการติดต่อกับเอเย่นของวิกตอร์ซิมเฮนไปแล้วซึ่งก็คล้ายๆกันกับที่พวกเขาเนี่ยติดต่อกับเอเย่นของมาเดอุสคุนยาไว้แต่อย่างไรก็ตามนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าจะออกมารูปแบบไหนซึ่งตรงนี้ครับก็ต้องรอติดตามกันดูเลยครับ เรามากันที่รายงานเพิ่มเติมในดีลของเลียมดีแลบกองหน้าจากอิปสวิชทาวน์นะครับที่เข้ามาเพิ่มเติมจากทางคริสวีเลอร์และก็เนธานซอลสองนักข่าวผีแดงของ Daily Mail สื่ออังกฤษที่ได้ออกมารายงานว่าเลียมดีแลบยังคงเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่นะครับแต่ถึงแม้นักเตะจะมีค่าฉีกสัญญา สามสิบ ล้านปอนด์แต่ถ้าว่าเมื่อรวมกับค่าธรรมเนียมอื่นๆอย่างเช่นค่าเอเย่นก็ต้องใช้เงินอีกพอสมควรเนื่องจากว่านักเตะเป็นที่ต้องการของหลายสโมสรครับดังนั้นสำหรับดีลนี้ก็ไม่ง่ายสำหรับแมนยูไนเต็ดเช่นกันหากว่าพลาดเป้าหมายหลักๆอย่างวิกตอร์โอซิมเฮน เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแอนโทนีปีกบราซิลของทีมที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมระหว่างเล่นแบบยืมตัวกับเรอัลเบติสในสเปนเวลานี้ครับโดยที่ในเกมลีกนัดล่าสุดที่พวกเขาบุกไปชนะกิโรนา สามต่อศูนย์ ก็เพิ่งจะยิงหนึ่งประตูช่วยทีมทั้งนี้ครับหลังเกมนักข่าวก็ได้สอบถามทางมาเนลเปเยกรินีผู้จัดการทีมของทางเรอัลเบติสว่ามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่จะซื้อขาดอันโตนี่ร่วมทีมถาวรหลังจบซีซั่นนี้ซึ่งกุนซือจอมเก๋ารายนี้ครับก็ยอมรับว่าเขายินดีจะเก็บอันโตนี่ไว้กับสโมสรต่อไปในซีซั่นหน้าหลังผลงานตั้งแต่ย้ายมาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวแบกทีมจนผลงานพุ่งขึ้นไปลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกแล้วในตอนนี้ครับโดยกับเรื่องนี้มาเนลเปเยกรินีได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า เราคงต้องรอดูกันต่อไปว่าซีซั่นหน้าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเรามี สิบแปด คะแนนเหลืออยู่และมีเกมเล่นอีก หก เกมในซีซั่นนี้และก็ยังมีเกมรอบรองชนะเลิศของศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกรออยู่ด้วยผมเห็นว่าอันโตนี่มีส่วนร่วมอย่างมากในทีมของเราในกลุ่มและก็ในสโมสรเราทุกคนคงจะดีใจมากแหละหากว่าเขาอยู่ต่อแต่กับตอนนี้แล้วเราต้องโฟกัสที่ปัจจุบันและปัจจุบันก็คือเกมกับเรอัลบายาโดลิดในเกมต่อไปของเรา ทั้งนี้ครับตั้งแต่แอนโทนีย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับเรอัลเบติสในสเปนก็ถือว่าเขานะมีผลงานที่ยอดเยี่ยมและก็น่าประทับใจเลยนะครับได้ลงสนามไปแล้ว สิบเจ็ด เกมในทุกรายการทำไป ห้า ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ด้วยกันครับ มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของชิโดโอบีกองหน้าดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีของทีมครับที่ล่าสุดเจ้าตัวเพิ่งจะกลายเป็นนักเตะจากอะคาเดมี่ของสโมสรคนที่ สองร้อยห้าสิบสอง ที่ก้าวขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ทั้งนี้ครับเจ้าตัวได้เปิดใจผ่านทางเว็บไซต์สโมสรถึงการได้ร่วมงานกับทางรูเบนอาโมริมกุนซือของทีมชุดใหญ่และก็แนวความคิดที่เขาถูกปลูกฝังเพื่อจะเติบโตขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นหลังตอนนี้โอกาสของเขาในทีมชุดใหญ่ก็เริ่มมีมากขึ้นและก็ได้ลงสนามอยู่เรื่อยๆครับด้วยกับเรื่องนี้ชิโดโอบีได้ให้สัมภาษณ์ว่า เขาบอกกับผมให้ถ่อมตัวเข้าไว้และจงทำงานให้หนักในทุกวันในการฝึกซ้อมและผมก็หวังว่าตัวเองจะได้รับโอกาสมากขึ้นในทีมชุดใหญ่ในเร็ววันนี้ด้วยพ่อกับแม่ของผมต่างบอกกับผมอยู่เสมอว่าผมต้องเป็นเด็กดีและก็ฟังที่โค้ชคอยสอนเพราะว่าทุกคนเนี่ยต่างต้องการอยากให้ผมเป็นนักเตะที่ดีขึ้นดังนั้นทุกอย่างจึงออกมาดีมากนะผมกำลังทำทุกอย่างอย่างสุดความสามารถเลยในการฝึกซ้อมผมพยายามทุกวันที่จะเรียนรู้เพื่อให้ตัวเองนั้นเก่งขึ้นด้วยการซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่เพราะคุณจะได้เห็นว่ามันเร็วกว่าฟุตบอลอะคาเดมี่เยอะมากๆดังนั้นการฝึกซ้อมร่วมกับนักเตะทีมชุดใหญ่จึงช่วยผมได้มากมายจริงๆจากนั้นครับชิโดโอบีที่พูดถึงสองโค้ชทีมรุ่นเล็กทั้งทราวิสบินเนียนของทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด และก็อดัมลอเรนซ์ของทีมชุด ยู สิบแปด ที่ก็ต่างช่วยให้เขานั้นเป็นนักเตะที่ดีขึ้นและก็พร้อมจะช่วยเหลือเขาทุกอย่างตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับสโมสรในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยต่อเรื่องนี้ครับชิโดโอบีได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า ทั้งทราวิส บินเนียนและก็อดัม ลอเรนซ์ต่างช่วยเหลือผมได้มากมายจริงๆ ทุกครั้งที่ผมต้องการความช่วยเหลือ ผมคุยกับพวกเขาหรือว่าโทรหาพวกเขาได้เสมอได้ตลอดเลย พวกเขาให้คำแนะนำผมที่ดีมากนะ อย่างเวลาที่ผมได้ลงเล่นไปแล้ว พวกเขาก็มักจะพาผมไปประชุมเพื่อแสดงให้ผมเห็นว่าต้องทำอย่างไรให้ดีขึ้นบ้าง และก็แก้ไขจุดบกพร่องตรงไหนบ้าง ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ดีมากจริงๆ ที่มีทั้งสองคนคอยช่วยเหลือผมแบบนี้ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบเช้าประจำวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ